พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
อย่าไปเอาบุญกันนะบวชจีเอาบุญกันไม่ต้องดูหน้าใครคือพระ บวชเอาบุญนี่มาวานมาอย่างเงี้ยโยม หลวงพ่อคะจะเอาลูกเอาบุญซะหน่อยมาบวชสักเจ็ดวัน ไม่ต้องให้ลูกฉันทำอะไรนะจะเอาบุญ สวยมาก บุญปากจู่ๆกลับไปบ้านไม่ได้อะไรนี่หรือบวชเอาบุญ มียาชีวะที่มีบวชเอาบุญ ไม่ใช่แสวงหาธรรมะ ขอฝากไว้ด้วยนะเอาไปคิดกันทุกคนนะ ไม่ว่าตอนนี้สอนเอาให้ธรรมะให้มีลูกเป็นคนดี ธรรมะแปลว่าลูกเป็นที่พึ่ง สอนลูกให้ลูกพึ่งตัวเองได้นี่คือธรรมะ เราเป็นพ่อเขาเนี่ยสอนลูกให้ลูกช่วยตัวเองได้ เราเป็นแม่เขาเนี่ยสอนลูกให้มันสอนตัวเองได้ เป็นหนุ่มเป็นสาวจะได้ไว้เนื้อเชื่อใจได้รับผิดชอบตรงนี้คือธรรมะ ไม่ใช่ ไปตะแหลตะแหลไปที่วัดโน้นวัดนี้เอาบุญมาเยอะแล้วมานั่งทะเลาะกันนะ ไอ้ผัวสร้างพระประธาน ลงทุนสามแสน เมียลงทุนหกหมื่น สวยกว่าพระของสามี เพราะว่าพระตกค้างไว้เสาชา เจ้าของอยู่ภาคใต้มันตายซะเลยเขาให้ถูกๆเอาไปเลย เดี๋ยวนี้อายุเจ็ดสิบกว่ายังไม่ได้นอนในกันเลยเนี่ย สร้างพระประธานเอาบุญ นี่หรือสร้างพระประธานเอาบุญบุญอยู่ตรงนั้นเหรอทะเลาะกันไม่ได้นอนด้วยกันด้วย เดี๋ยวนี้มีแต่ความทุกข์นั่นหรือบุญอันถูกต้อง เพราะแสดงว่าสามีกับภรรยาคู่นั้นไม่มีธรรมะเลยแม้แต่ข้อเดียว
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง